เดี๋ยวดูล่าง
เล่นที่มือเหนื่อยที่ปาก
ตี
ตีแตกว่ามุมนี้เหมือนจะแตกว่ะ
เออกูแรกละ
เชี่ยอะไรวะ เชี่ยเหยียบไม่ได้มันเหยียบได้นี่หว่า โอ้ไม่เห็น
อุ้ยอีสัตว์มึงไม่อยู่ด้านบนต่อเหรอ
โอ้ยตรงสองก็มีโอ้ย
โอ้ชีต
ระเบิดดับอยู่ท้ายสอง
บนกลางคาหลังคาตรงกลาง
โอ้ยระเบิดดับอยู่ท้ายสอง
นี่มันเม็ดไม่ได้ค่ะ
ตรงกลาง
เราไม่ใช่เล่นอีดีมค่ะ
ที่มังอยู่ตรงกลาง
ระเบิดดับท้ายสอง
พี่ไปแล้วพี่เข้าโบสถ์ไปแล้ว
มันวางไม่เป็นมันวางไม่เป็น
อุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องเป่ง
อุ้ยอุ้ยนัตตี้เจ็บนัตตี้เจ็บ
พี่มังเดินไป ABC เลย
เบิร์ดกระโดดไปสองที
วางระเบิดกันไม่เป็นเหรอ
เออ
นี่วางไม่เป็นนี่มันไม่ได้ตั้งปุ่มไงไอสัตว์อีเนี้ย
จริงๆมันก็บอกไม่ใช่เหรอว่าปุ่มไหนมันไม่ดูอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่เคยเล่นหรือเปล่า
อาจจะไม่มีอะไรขึ้นเลยก็ได้เรื่องของวันอะตั้ง
เฮ้ยมันมีบั๊กไอ้นี่ไงบั๊กตัวอักษรไม่ขึ้นเอออาจจะใช่ก็ได้บั๊กตัวอักษรไม่ขึ้น เอามีตรงนู้นหมดเลยเหรอโอ้โหเปล่าดูมัน
โดนเม็ดสไน
กำลังไป
อยู่บ้านเล็กหมดเลยค่ะ
กำลังไป
หลังคาก็มีนะ
ไปหลังมึงไอ้อีเฟิร์ส
ผมเหลืองเข้าไปแล้วผมเหลืองอยู่ข้างใน
อะไรมึง
ไอ้เหี้ย
หลังมึงมีหลังมึงมี
ไม่ถ้าไม่มีกูจะพูดทำเหี้ยอะไร
มึงหลอนนี่เนี่ย
หล่อนแม่มึงสิเอเคอยู่ตูดเลยควาย
มึงหลอนมึงหลอน
จับมึงเย็ดอยู่ละไอ้ดอก
เออเหี้ยอีมันจะบาละ
มาบุกใน
โอ้โหถึงจะเลย
สอรี่
ถึงจะเลยบอกตำแหน่งมาก
โดนตกแพ้โดนตกแพ้ไม่รู้โดนตกแพ้
อ้าวแสดงว่าอยู่นู่น
อุ้ยกูยิงเอเคไปแล้วอะ
โอ้โหหลังสองคน
ใส่ย้อย อุ้ยใครอ่ะ
โอ้โห
อ้าวโห
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
แต่อย่าเพิ่งง่วงค่ะเล่นก่อนค่ะ
ทำไมรู้สึกเหมือน
นอนไม่เป็นเวลา
ระวังเฟิร์สอีดอกอย่าออกไป
เฮ้ยตรงชั้นมีหนึ่งตรงชั้นมีพี่มัง
ไม่ดีไม่ดีไม่ไปอยู่ไม่ไปแล้ว
เอ้ยว่ายอีกชุดว่ายน้ำอีกชุดว่ายน้ำ
โอ้ยกูยิงมึงไปแล้ว
เฮ้ยอะไร
นี่มาละนี่มาฆ่าได้เค
เฮ้ยโอ้ มึงถือปืนตั้งสยองขวัญเลยชิบหาย
มีไอ้ผมเหลือข้างหลังสามตัวสามตัว หน้าสามตัว
มันน่าจะมีแบ่งฝั่งแล้วแบบสลับกันวางบ้าง
ก็ดีนะ
จริง
นี่แบบว่าฝากไว้คนใดคนหนึ่ง
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
อ๋อที่เดิมเลยนี่หว่า
มาฆ่าฆ่า
ไม่งั้นก็เนี่ยเราต้องเล่นอีกรอบหนึ่ง ก็คือแบบออกห้องปุ๊บก็คือสลับฝั่งกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่น
ก็ได้นะ
อุ้ยไม่เห็นอีเหี้ยแม่ง
อุ้ย
ด้านล่าง
เฟิร์สอยู่โบสถ์เฟิร์สอยู่โบสถ์ อยู่เปียแล้ววิ่งมาโบสถ์แล้ว
เออ
ไม่เห็นนะมันมาด้านล่างอี
ที่ดับยังฆ่าใครไม่ได้เลย กูจะเอาดิวโดยัด
อะไรอะไร มาจากไหน
พี่มังแน่เลยวะ พี่มังแน่เลยวะ
มาข้างแล้วมาข้างสองคนมาข้างสองคน
อ๋อกำลังวางระเบิดอยู่บ้านเล็ก
โอ้ยโดนเลย
ไม่นะอีเฟิร์ส
อ้าว
ถ้ามันมีโกเฟิร์ส
มีขโมยหัว
ไปวิ่งเป็นยายสปีด
ทำไม scope ไม่เข้า what ไอ้เชี่ย crosshair จ่อกระบาลเลยนะ
เลือด
ไออีนี่ไม่พูดว่าอีมังกรดักกูก็ไม่ตบหรอกนะ
เลือดเหลือ33ไอ้เหี้ย
พูดเล่นๆพี่มังกรด้วย
กูก็ตบรอเลยอ่ะ
ไป วางเล่น ดาว
นั่นไง
นี่ไงอีควาย
มีบ้านไหมเหรอ
เฮ้ยมีดิสไปไหนอะ
อยู่หลัง รออะไรเพื่อนตัวอื่นอยู่โอ้ย
ดับอยู่อันนี้ บ้านเชิญเทียง
แล้วเมื่อกี้ไปไหนวะเอ้า
เฮ้ยบ้านเรา
บ๊อบดับบ้านเชิญเทียง
โอ้โหไรเฟิลไม่โดนอะไรวะเนี่ยเออ
เฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์สอยู่ไหน
ข้างบนนะ
มาช่วยเข้าบอมแล้ว อยู่บ้านมันหมดเลย
ระวังในซอย นั่นเนี่ย
อุ้ยเอ้า
แอบ
โอ้ชิบหายแล้ว
ตีมาไอตีมึงมาตีมึงมา
อุ้ยตกใจหมดอีควาย
เฟิร์สอยู่ข้างบนเชิงเทียน อยู่กันสองคนแล้ว
เออ
พี่ว่าพอพี่พูดมันก็ไม่อยู่กันแล้วจริง
อยู่นาฬิกาคนนึง
อยู่ข้างบนข้างบนกำลังเดินลงไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยหน้ากูติด
น้อง
โอ้ยอยู่บ้านเล็กกันหมดเลย
เอาเลยครับ
ไอ้ดำเจ็บพี่มัง สวยพี่
โอ้ ยเอาไม่มีใครขึ้นข้างบนเลยอ่ะเม็ดอะไรกันเออ
ไหนวะ
ไม่ได้เมดอีเฮียกูโดนบุก
พี่นิด พี่นิดผมเห็นพี่นะ
หลัง
เอออีควาย
อ้าวโดนหลังหมดเลย
โอ้ยควาย
โดนพี่ตีเลย
เฮ้ยสอง เอ้า
อุ้ย
โดนตัวเองเฮ้ยเชี่ยตัวหลังคา
เอา
เฮ้ย
พี่ระวัง
เบาเกินลูกซองกู
ไม่น่าจะแก้ทันเว้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
ขนาดนี้แกไม่รอดเออ
เฮ้ยอย่าทำร้ายกู
<laughs>
ขำใส่กูด้วยนะ
เปิดไปแล้วโล่งเลย
นี่ทิ้งภาระเลยสู้ๆพี่เอเคเครื่องรางนำโชคเก็บเอาไว้กับตัว
ทีนี้ทำอะไรสักอย่าง
เมืองข้ามตรงเนี้ยมาเร็ว
ไหนวะ ว้าโล่งอีกแล้ว เฮ้ยตกในบ้านในบ้านเอื้อกในบ้านขาวหน้า มีตีในบ้านขาวบ้านขาวข้างนอก
ปอมดอก
อุ้ย
เจ็บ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 
โอ้ว่ะ
ตายแล้ว
เคิร์ดกูกลัวเคิร์ด
เหมือนผีบอกเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
กูตายเลย <laughs> เออจริงจริงมันจะอาฆาตแค้นอ่ะ
<laughs>
เหมือนผีบอกเลยสัตว์อยู่ๆก็
เอาเลยพี่เอเคเครื่องรางนำโชค
อะไรโดนใจให้กูหันหลังวะเมื่อกี้
แต่จะไปฟันหน้าไงไม่รู้
เล่นสองกันอีกแล้วเหรอ
เว้ย บนหลังคาค่ะ
ใจสุดอะ
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
โอ้ ย
โอ้ยเฮียตายแต่ไข่เนี่ยแหละ
ไอ้เฮียนี่ก็เยอะจังเลยนี่สัตว์
เฮ้ยลองผมเหลืองข้างใน
ตั้งอยู่
โอ้โหยยิงไม่ทันอ่ะ
อ๋อผมเขียวนี่หว่า
โอ้สองตัวเลยโอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็นคอนแทมองไม่เห็น
อ้อ มีมังกรอยู่บ้านแล้ว
ระวังมาแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
เออ
เจอคอนแทไม่เลย
วางบ้างวางบ้างอยากวาง